ตอนนี้ สหรัฐที่ดอกเบี้ยเนี่ยสูงนะคะ แล้วคนถอนเงินจากไทยไปฝากเอาไว้ที่อเมริกา เพื่อที่เขาหวังดอกเบี้ยของสหรัฐใช่หรือเปล่าคะอาจารย์
คือมันไม่ต้องถอนไปฝากที่อเมริกาหรอก คุณอยากจะฝากเงินเป็นเงินตราต่างประเทศ ธนาคารพาณิชย์ในบ้านเราเนี่ยเขามีบริการอยู่แล้ว คือไปเปิดบัญชีเงินตราต่างประเทศนะ ได้เลย
ค่ะ
เขาเรียกว่า เอฟ ซี ดี นะได้เลย
ค่ะ
นะอัตราดอกเบี้ยก็เป็นอัตราดอกเบี้ยเดียวกับการฝากเงินในสถาบันการเงินในสหรัฐ แต่ คุณต้องเข้าใจก่อนว่า คุณต้องเริ่มต้นจากเอาเงินบาท ไปแตกหรือไปแลกเป็นเงินดอลลาร์
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็เอาเงินดอลลาร์ที่ว่าเนี่ย ใส่เข้าไปในบัญชีเงินฝาก
อืม
อาจจะเป็นบัตรเงินฝาก นะ ซีดีหรือจะไปลงทุนอย่างอื่นก็ตามทีเนี่ย มันก็จะให้ผลตอบแทนเป็นรูปของเงินสกุลดอลลาร์ที่คุณไปลงทุน
ค่ะ
มันก็สะสมเพิ่มพูนในบัญชีเงินฝากของคุณ ว่าต้นเท่านี้ครบสามเดือนได้ดอกเท่านี้ดอกบวกต้นเป็นเท่านี้ตามอัตราดอกเบี้ยที่เขาให้ แต่ เวลาคุณจะใช้เงิน จริงๆ ถ้าคุณใช้เป็นเงินดอลลาร์ก็ชำระเป็นดอลลาร์ก็จบไป แต่ถ้าเกิดคุณจะเปลี่ยนเป็นเงินบาทคุณต้องแลกกลับคืน
อืม
ตรงนี้จะมีเรื่องของความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยน
ค่ะ
ตอนที่คุณแลกไป เงินบาทอ่อน คุณได้ดอลลาร์น้อย ตอนที่คุณแลกกลับถ้าเกิดเงินบาทแข็ง คุณได้ดอลลาร์เพิ่มขึ้นจากการไปลงทุนแต่แต่กลับมาเป็นเงินบาทอาจจะลดลง
ค่ะ
อ่าอันนี้มันก็เป็นเรื่องปกติเพราะเราไม่มีการ
ค่ะ
ซื้อ ประกันความเสี่ยง forward สำหรับเรื่องแบบนี้อ่าเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้เป็นอะไรที่มัน มันไม่ได้เป็นอะไรที่มัน
ไม่ได้ผิดปกติอะไร
เออเขาให้ทำได้อยู่แล้วเขาอยากให้ทำ